กราบสวัสดีครับผมพบกับผมออฟเช่นเคยนะครับกับแกะกล่องพัสดุปริศนานะครับผมโดยวันนี้เนี่ยผมมีของเรียกว่าหลายชิ้นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้สั่ง4 เดือน 4 มานะครับผมแถมยังมีการซื้อของมาเองด้วยโดยผมจะเอามาแกะเป็นเซตเดียวกันเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นของลายเดียวกันนั่นก็คือลาย Dragon Ball Z นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มจากถุงนี้กันก่อนนะครับผมนี่เลย ถุง Dream Toy นะครับใครที่ตามเฟซหรือตามเพจมือใหม่แกะกล่องนะครับก็จะเห็นแล้วล่ะว่าผมโพสต์ภาพโชว์เจ้า2ตัวนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าโชว์แบบที่อยู่ในถุงนะอ่ะเดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะนี่นะครับตัวที่ผมจัดมานะครับผมก็จะมีนี่เลย Piccolo นะครับผมเนี่ยเขาเขียนว่าอะไรนะ GX Materia อะไรสักอย่างน่าจะเป็นชื่อลายของเขานะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทรังร่างซุปเปอร์ไซย่านั่นเองนะครับผมโดยชื่อลายก็จะเป็น Solid Edge Work นะครับผมอันนี้ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับโดยเจ้า2กล่องดังกล่าวนะครับผมก็ซื้อมาจากช็อปเลยนะครับผมถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ใน สยามเซ็นเตอร์นะครับที่มันอยู่ข้างๆพารากอนนั่นแหละร้านมันอยู่ใกล้ๆกับกันดั้มเบสนะครับผมบังเอิญว่าเดินไปเจอพอดีนะครับโดยทีแรกเนี่ยผมสะดุดตากับเจ้าพิโกโร่ตัวนี้มากนะครับเห็นเขาโชว์อยู่คือแบบโหสวยมากเลยในร้านนะครับผมก็เลยจัดมาเลยส่วนอีกชิ้นนึงเนี่ยนะครับชิ้นเจ้าทรังเนี่ยนะครับผมอันเนี้ยผมไปเห็นในดองกิของมาบุญคองมาก่อนแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยนะครับแล้วเห็นขายอยู่ในช็อปพอดีนะครับที่สยามเซ็นเตอร์พอดีผมก็ลังเลเพราะว่าเจ้าทรังตัวเนี้ยเขามี2แบบด้วยกันนะครับก็คือแบบหัวม่วงตอนที่ยังไม่เป็นซูเปอร์ไซย่านะครับกับแบบหัวทองอย่างนี้ที่เป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วนะครับผมก็ ไปกับแฟนเนาะก็ให้แฟนเลือกเลยว่าแบบไหนสวยแล้วกันแฟนผมก็เลยเลือกแบบซูเปอร์ไซย่ามานะครับก็เป็นที่มาของเจ้า2ตัวนี้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวที่นี้นะครับผมมันมีของที่เป็นพัสดุที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้ว่าสั่ง4 เดือน 4 มานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูกันนะครับบอกเลยว่ามันเหมือนอาการติดใจครับพอได้เริ่มจัดจากช็อปมาแล้วมันก็รู้สึกว่าอยากจัดเพิ่มอีกและประจวบเหมาะกับว่ามันเจอโปรช่วง4 เดือน 4 พอดีนะครับผมก็จัดมาเป็นลังเลยครับนี่ครับผมของ Dream Toy โอ้โหลังมีการแบบสกรีนลายสวยงามด้วยนะครับแต่ว่าของมาส่งเนี่ย แม่ผมเขาเป็นคนรับนะครับผมเขาไม่ทราบเขานึกว่าเป็นของตัวเองเขาก็เลยขีดออกนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้เช็คของไม่ได้เช็คอะไรนะครับก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าของข้างในจะเป็นยังไงเนาะมาเดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันนะครับ พามดูซิว่าการแพ็คของ Dream Toy เนี่ยเขาจะ แน่นหนามากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบออกก่อนดีกว่า เพราะว่าในนี้มีอยู่หลายกล่องนะครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะชื่อ โอ้โหชั้นแรก bubble หนาๆครับ bubble หนาๆดีครับดี ชึบ เดี๋ยวมาแกะให้ดูเดี๋ยวมาแกะให้ดู เมื่อกี้1กล่องนะ2กล่อง ยังครับยังไม่หมดยังไม่หมดนะยังไม่หมด3กล่อง และก็ <laughs> เยอะนะเยอะนะ4กล่องเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันนะครับดูดิเขาแบบ แน่นหนานะเฮ้ยผมประทับใจผมประทับใจแต่ว่าทีเนี้ยเดี๋ยวมาดูของดูกล่องกันว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่านะครับผมมา ชึบ มาเริ่มแกะกล่องแรกกันก่อนเลย ทีนี้นะครับราคาของแต่ละชิ้นเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆกันแล้วกันคือตัวผมเนี่ยถือว่าใหม่มากเลยนะในวงการของงานบันไดบันเพรสโตอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างใหม่นะครับคือเคยเล่นไหมเคยเล่นแต่ว่าลายดราก้อนบอลเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับเคยเล่นเป็นลายแบบของพวกมัสไรเดอร์ถ้าใครจำช่องผมจำช่วงที่แบบผมเคยอัพคลิปสมัยก่อนจะจำได้นะครับว่าในช่องผมเนี่ยเคยอัพพวกงานพวกนี้อยู่นะครับงานมัสไรเดอร์ของบันไดนะครับผมก็เว้นช่วงไปนานเหมือนกันนะกว่าจะกลับมาเล่นอีกรอบนะครับก็สืบเนื่องจากนั่นแหละความบังเอิญล้วนๆเลยครับที่เดินไปเจอช็อปแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้นะครับ คือปกติเนี่ยเวลาเราเดินผ่านงานพวกนี้เราก็รู้สึกว่ามันสวยมีเสน่ห์อยู่แล้วล่ะแต่มันยังแบบ ยังไม่เคยได้จับสักทีนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าด้วยอะไรสักอย่างอ่ะมันทำให้เราต้องลุยนะครับต้องลุยแล้วก็ต้องเริ่มเล่นสักทีนะครับแต่ว่าพอผมเริ่มโพสต์ชิ้นแรกๆลงไปในเฟซใช่ไหมมีแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องเข้ามาพิมพ์บอกกันทั้งนั้นเลยว่า หนีไปหนีไปอย่าเริ่มนะครับเพราะว่ามันจะหยุดไม่อยู่ เนื่องจากว่าดราก้อนบอลอ่ะผมเชื่อว่ามันเป็นการ์ตูนดังที่หลายๆคนโดยเฉพาะเด็กผู้ชายน่าจะรู้จักนะครับผมมันเป็นการ์ตูนแบบแนวต่อสู้แนวแบบบ้าๆบู๊ๆหน่อยนะฮะซึ่งเด็กผู้ชายวัยผมต้องบอกว่าวัยผมหรือว่าอายุเยอะกว่าผมหน่อยเนี่ยจะค่อนข้างชอบนะครับผม นั่นแหละนะครับมันออกแนวแบบเป็นการ์ตูนคลาสสิกนะครับผม แล้วก็ character ของเขาเนี่ยมีการดีไซน์ที่แข็งแรงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความโดดเด่นของตัวบทแล้วก็การออกแบบนะครับผมมันทำให้คนจดจำหมดเลยไม่ว่าจะเป็นถ้าในยุคผมนะยุคที่ผมดูตอนเด็กเขาจะเรียกว่าโงกุลนะครับสมัยนี้น่าจะเรียกว่าโกคูใช่ไหมฮะ คือสมัยผมเนี่ยจะเรียกว่าโงกุลนะครับหรือก่อนหน้านี้ตอนผมเล็กๆเลยผมจะได้ยินเขาเรียกว่าโมกุลหรือไม่ก็หงอคงนะครับ นั่นแหละแต่ก่อนมันจะมีชื่อเรียกประมาณนั้นนะครับผมแต่สมัยนี้ก็อาจจะงงๆกันได้นะมาเรียกอะไรพระเอกชื่อหงอคงนะฮะนึกว่าไซอิ๋วอะไรอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีพื้นเพมาจากอะไรแนวๆนั้นนั่นแหละนะครับ โอ้ห่อดีครับห่อดี นี่ครับผม แทมเทมตัวที่ผมจัดมาอ่ะให้เดาว่าตัวไหน เป็นโงกุลฝั่งไหนนะครับถ้าอันเนี้ยน่าจะเป็นดราก้อนบอล Z นะครับผมถ้าจำไม่ผิดเป็นตอนที่ยังแบบ น่าจะวัยรุ่นอยู่นะครับส่วนอันเนี้ย น่าจะดราก้อนบอล GT นะครับอันนี้เดานะอันนี้เดานะเพราะว่าก็จำได้ไม่แม่นนักนะครับผม อ่ะเฉลยนะครับว่าตัวที่ผมจัดมานั่นก็คือ ทำเทมโงกุลล่างนี้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นท่าโพสที่ผมชอบมากชอบมากนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่างานจริงจะสวยงามขนาดไหนนะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะกดสั่งซื้อเนี่ยผมก็ได้ดูรีวิวคร่าวๆแล้วและถือว่าค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะครับก็เลยตัดสินใจจัดมานะครับผมสำหรับอันนี้ผมยังไม่เคย รู้สึกว่าจะยังไม่เคยเห็นงานจริงนะเคยดูแต่รีวิวแต่ว่าชอบนะครับชอบทั้งท่าโพสทั้งรายละเอียดก็เลยตัดสินใจจัดมานะครับผมชื่อลายมันคืออะไรอ่ะ ซุนโกคูเฟสเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นชื่อลายมันตัวกล่องก็ดูโอเคนะไม่ได้มีแบบความเสียหายอะไรนะครับผมโอเคเลยโอเคเลยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปกล่องต่อไปกันนะครับคลิปนี้น่าจะยาวแน่ๆเลยดูทรงนะฮะมา ชืบ มาลุ้นกันนะมาลุ้นกันแต่เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นคร่าวๆแล้วแหละเพราะว่าไอ้ bubble ที่มันห่อเนี่ยมันเป็นแบบใสเนาะยังไงมันต้องเห็นแบบคร่าวๆอยู่แล้วว่าผมจัดตัวอะไรมาบ้างแต่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นเต็มตานะครับผม ชึบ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  โอเค ชึบ คือมัน เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องราคาไปแล้วใช่ไหมหรือเปล่า จำไม่ได้นะเดี๋ยวพูดอีกทีกันแล้วกันเกิดถ้าสมมุติว่าพูดไปแล้วนะคือเรื่องราคาเจ้าพวกนี้ราคามันไม่แรงครับ คือเท่าที่ผมดูเนี่ยเท่าที่ผมจัดมานะมันจะตกอยู่ประมาณกล่องละ500 ถึง 600ไม่เกิน700โดยประมาณนะครับแต่จริงๆถามว่ามันมีแพงกว่านี้ไหมมีนะครับผมมีนะฮะแต่ว่าผมพยายามที่จะสโคปว่าเล่นประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับผมอ่ะนี่เลยครับ ราชาปีศาจพิกโกโลนั่นเองอันนี้ก็จะมาจากดราก้อนบอลภาคแรกเลยนะครับตอนที่โงกุลยังเป็นเด็กๆอยู่นี่เขาจะมาคู่กันแบบนี้นะครับผม ก็ผมถือว่าต้องเป็นแฟนที่แบบเหนียวแน่นจริงๆนะที่จะซื้อแบบพวกดราก้อนบอลภาคแรกๆนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนจะติดภาพดราก้อนบอล Z มากกว่านะครับผม ตัวนี้ผมก็ไม่เคยเห็นงานจริงเหมือนกันแต่ดูรีวิวและชอบนะครับก็เลยจัดมาอันนี้เป็นลายเขาเรียกว่าอะไรอะ Matchmakers หรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยที่เขาเขียนนะครับ Matchmakers ก็คู่กับโงกุลตอนเด็กนะครับนี่แบบนี้โอเคไปเดี๋ยวไปกล่องต่อไปกันนะครับ ชืบ เมื่อกี้กล่องพิกโกโลถือว่าหนักพอสมควรเลยนะฮะ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมมีพิกโกโล2แบบแล้วนะ มีพิกโกโลในแบบที่ไม่ใช่ราชาปีศาจแล้วอ่ะเป็นภาค Z แล้วนะครับ แล้วก็ มีพิกโกโลในแบบที่ยังเป็นเวอร์ชันราชาปีศาจอยู่นะครับผมก็คือของภาค Dragon Ball ธรรมดานั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็กล่องเท่าที่ดูเมื่อกี้เรียบร้อยไหมเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ไม่ทันได้ดูให้ละเอียดนะครับ เรียบร้อยไหมเท่าที่ดูรอบด้าน โอเคนะ โอเคนะฮะเอ้ยถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าโอเคถือว่าโอเค มาต่อ นี่ครับ มีราชาปีศาจพิกโกโลไปแล้วก็ต้องมีโงกุนตอนเด็กนะฮะตัวที่เอามาคู่กันเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ยังไม่เคยเห็นของจริงเหมือนกันนะครับดูจากรีวิวแล้วชอบแล้วรู้สึกว่ามันต้องจัดเป็นเซตคู่เท่านั้นเลยนะครับลายเดียวกันเลยไหม Matchmakers นะครับผมทีนี้ในเรื่องรายละเอียดอะตอนที่ผมดูรีวิวผมรู้สึกว่าแบบ มันก็ก้ำกึ่งเหมือนกันนะครับด้วยความที่มันเป็นท่า pose action จ๋าๆเนี่ยทำให้หน้าบางมุมมันอาจจะดูแปลกๆแต่ว่าพิจารณาโดยรวมแล้วผมว่าโอเคเลยซึ่งอันนี้มันเป็นการดูจากรีวิวเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวผมต้องลองแกะกล่องด้วยตัวเองนะครับแล้วก็รีวิวด้วยตัวเองดูแล้วก็จะรู้ว่าชอบมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอ่ะทีนี้มาสำรวจกล่องกันก่อนว่าเสียหายไหม เท่าที่ดูก็แทบไม่เสียหายเนาะ โอเคเลย ภาพรวมดีเลยนะครับภาพรวมดีเลยนะครับ เนี่ยโอ้ยไอ้เพเยอเล็กน้อยแค่นี้มันไม่ได้อะไรนะครับมันแค่มุมก็จี๊ดเดียวนะไม่ได้น่าซีเรียสอะไรนะครับผม ไปโอเค มาถึงกล่องสุดท้ายกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน กล่องสุดท้ายเนี่ย ที่มานี้จะ พิเศษนิดนึงนะครับผมแตกต่างจากตัวที่ซื้อออนไลน์ตัวอื่นๆนะครับผม แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แกะกล่องชึบ ปฏิโทปฏิถังเมื่อกี้กำลังอัดคลิปแกะกล่องสุดท้ายอยู่ดีๆนะครับคลิปก็ตัดไปมาเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับผมเมื่อตะกี้ที่ผมบอกว่าไอ้กล่องสุดท้ายเนี่ยมันมีที่มาแตกต่างจากกล่องอื่นๆที่สั่งออนไลน์ใช่ไหมครับนั่นก็คือเจ้ากล่องนี้เลยครับผม ถามว่าทำไมถึงแตกต่างนะครับนั่นก็คือว่ามันเป็นชิ้นที่ผมเห็นในช็อปนะครับผมที่สยามเซ็นเตอร์เลยแต่ว่าในร้านดันไม่มีขายนะครับผมก็ถามว่าโอ้ยมีของไหมครับผมอยากได้ตัวนี้คือเห็นแล้วสวยมากนะครับผมเขาบอกไม่มีของยังไม่มานะครับผมก็ร้อนใจประกอบกับไปเจอในเขาเรียกว่าไงใน4เดือน4ในแอป Shopee พอดีแล้วเห็นมันมีขายนะครับก็คือเป็นของ Dream Toy นี่แหละผมก็จัดมาอย่างไม่รอช้านะครับให้เดาว่าเป็นตัวไหนนะครับเป็นโกฮังหรือโกคูเอ๊ะต้องเรียกว่าโงฮังหรือโงกุล ถ้าเป็นรุ่นผมนะ ให้เดา เฉลยนะ1 2 3ปิ้ง โงหังนั่นเองนะครับผมโดยเจ้าโงหังตัวนี้นะครับถ้าเป็นท่า pose เนี้ยจะมี2แบบก็คือแบบที่ผมยาวๆอย่างนี้นะครับผมกับแบบที่เป็นซูเปอร์ไซย่าซึ่งจะผมสั้นแล้วนะครับตัดผมแล้วนะฮะก็เอาจริงแล้วเลือกยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันสวยทั้งคู่เลยแต่รู้สึกว่า ตัวโงหังที่ผมยาวเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับแล้วก็โผล่มา ที่ใส่ชุดเนี้ยนะโผล่มาช่วงสั้นๆเองมั้งในเรื่องนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าชอบนะครับผมแต่จริงๆมันโดนใจตั้งแต่เห็นในร้านแล้วล่ะคือ ในกล่องนะครับภาพในกล่องเนี่ยว่าสวยแล้วนะ ของจริงยิ่งสวยนะครับของจริงยิ่งสวยเลยและท่าโพสก็ดีมากนะครับส่วนโงกุลผม ผมได้เห็นของจริงไหมไม่แน่ใจแต่ผมมารู้สึกเฉยๆกับโงกุลนะครับแต่ว่าโงหังเนี่ยคือแบบดีคือดีเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับของที่เตรียมจะเอามารีวิวในซีซั่นหน้านะครับซึ่งก็จะเป็นซีซั่นที่ 7 นั่นเองนะครับผมวันที่ 10 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับก็จะเป็นวันครบรอบ 6 ปีแล้วนะครับผมก็อย่าลืมติดตามชมเดี๋ยววันนี้นะครับประมาณช่วง 6 โมงเย็นก็คือหลังจากผมลงคลิปนี้ไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนั่นแหละนะครับผมก็จะมีคลิปแกะกล่อง Unboxing นะครับผมเป็นการ์ด Dragon Ball Z นะครับแบบ Big Card เลยของขนมโอเดนย่า บอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับถือว่าเป็นการปูทางเกริ่นถึงลายที่ผมจะเอามารีวิวในอนาคตด้วยนะครับผมไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย